สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับ มาให้พี่ให้น้อง AFC ได้เป็นแนวทางกันครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หวยรัฐบาลไทยออกครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนเล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอม ลอกเลียนแบบ เอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานให้วิ่งรูด7กับ6นะครับตัวเดียว7ให้เจาะ74 78ครับ เขาเจาะ74กับ78นะครับ วิ่งรูดเนี่ยมาทุกน้อยครับ ปังๆครับเมื่อวานนี่ เขาปกติกับ VIP นะครับ เขา2น้อยครับ มาตามต่อครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ45167ครับ45167วิ่งรูด2ตัวก็4กับ5ครับ ตัวเดียวเน้นๆครับ4ครับ ตัวเดียวเน้นๆคือ4ครับ เปิ้ล4455ครับ4455เด้อครับแต่ว่าแอดให้เบิ้ลเป็น44แนวทาง2ตัวเจาะครับ41 45 46 47 51 56 57 58ครับ3ตัวครับแนวทาง3ตัว451 516 167 567 574ครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ8ครับ81กับ86ครับเน้นไปที่81กับ86ครับ ครับ แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้ามา2เจาะครับ มื้อนี้ก็ตามกันต่อครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ใช้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมัก เลขฝันมาตรงกันครับของแอดก็จัดครับ สำหรับรัฐบาลไทยก็แอดก็มัก 81 กับ 86 ครับ 18 68 นี่นะครับ ครับมักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับมื้อนี้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ